สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบ แลงนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกครับ มาเบิ่งน้ำไหลลี ไหลต่อ ไหลท่อครับ มื้อนี้ก็วันอังคารที่ 3 ครับ เวลาอยู่นี่ก็บ่าย 3 โมงครับ มาเบิ่งบรรยากาศ มันปลาซิวน้อยแล่นอีหลีพี่น้อง เวลาอยู่นี่ก็บ่าย 3 โมง แดดคักพี่น้อง เบิ่งเขา ฝนตกเมื่อคืนก็มีน้ำไหล ช่วง 2 อาทิตย์หว่างหั้น น้ำบ่มีเลยพี่น้อง โอ้ แดด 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 พัดไปทีตัว แดดคักพี่น้อง บ่าย โมง แต่ว่าขี้ฟ้าก็ บรรยากาศ น้ำไหล แดดคักพี่น้อง ตรงกับวันที่ 3 กันยน บ่ายโมง แดดคัก อายุพี่ บ่บังให้เลย เขาพอดีนี่ครับ วัดกกสนคือยังคัก แดด ภาพบรรยากาศตอนบ่าย 3 โมง แดดแฮงพี่น้อง มันแดดเขียว แดด ข้าวก็อยากงามพี่น้อง ก็มีคัก กิโลละเนาะ ฝนครับ เสียงเขียดอยู่ คือมื้อเจ้ามาบ่ยาก บ่ได้ฮอดนา ตั้งแต่หว่านจนเกี่ยว เป็นการมีดหมดแหละครับ เอาจัน คิดพ้อสมัยก่อนนี่ หากันเกี่ยวข้าว ได้เจ้าละ 100 200 คนมาซ่อยกัน เฮียนสองมาสามครับ สมัยตะกี้ สมัยนี้แล้วเลย แต่บ่ได้เงินให้บ่มาครับ การเหมือนทุกมื้อ เฮ็ดนาง่าย ตายแต่ ได้กิโลละ 7 บาท บาทครับ ดีคักลงสี ตีดีคักก่อนหมอ ไปฮอดว่าละ 12 บาท บัดเอาไปแล้ว ตีว่าข้าวชื้น ข้าวหมู ข้าวแดง สำหรับคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ ฮ้อนแดดคัก วันศุกร์ที่ 3 ครับ เพราะวันอังคารที่ 3 แดด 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 ขึ้นเมือกันดอกพี่น้อง เวลา 3 โมงครับ